นิยามความสุขของตุ๊กอะคะก็น่าจะเป็นการที่เรารู้จัก มีใช้ความสุขเมื่อมันมาถึงแล้วก็เข้าใจความทุกข์เมื่อมันผ่านเข้ามาค่ะถ้าเกิดว่าเราใช้ความสุขและเข้าใจในความทุกข์เท่านี้เราก็น่าจะเห็นความสุขในชีวิตได้ค่ะ กิจกรรมยามว่างกับลูกๆใช่ไหมคะก็นอกเหนือจากการที่ใช้ชีวิตอยู่กับเขาแล้วก็ทำกิจวัตรประจำวันไปพร้อมๆกันนะคะไม่ว่าทำงานบ้านหรือทำกับข้าวก็อาจจะเป็นการออกไป explore โลกภายนอกให้เขาเรียนรู้สิ่งต่างๆในโลกนี้ผ่านของจริงๆไม่ว่าจะเป็นช้างจริงๆมดจริงๆก้อนหินจริงๆหรือว่าน้ำจริงๆให้เขาได้เรียนรู้จากของจริงค่ะ